แม่งเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหเบรกแตกเอ้ยยังได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่
เบรกแตกอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม
ปูนปูนปูน
โอเค วันนี้เรามากันในเกม Queen of Bounty
โจรสลัดเพศเมียนะฮะ
เออตีเมียแม่งหน่อยเว้ย
ตีเมียหน่อยนะ
เออ ต้องต้องตบต้องตีบ้างไอ้พวกเนี้ย
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ
เออจัดไป
โอเค
โอเคทุนน้อยเหมือนเดิม
ทุนแปดสิบบาท
เออ
เบ็ดสี่บาท
เดี๋ยวจะหมู่หรือจะจ่าเพื่อน
ดูกันนะครับ
ไม่คิดอะไรมากไปเรื่อยๆ
ฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยนะครับมีกิจกรรมดีๆก็ ติดตามกันไว้นะฮะ
ใช่แล้ว
ว่าเรามีแจกกิจกรรมดีๆเยอะมากให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะครับ มีแจกเงินสดด้วยนะ เออลองติดตามกันนะครับ
เออ
กด subscribe กันไว้นะครับ
เออ ของดีนะครับเพื่อนๆ
ของดีครับทุนแปดสิบครับ <laughs>
เหี้ย
ของดี e-sport นะฮะ
เริ่มร่อยหรอแล้วเนี่ย
เอ้ย scatter ลงมา
สองตัวเองอ่ะขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะ ป้าบ
ป๊าบ
ไปต่อ
ป๊าบ คล้ายๆเสียงเสียงตบเลยนะ ตบป้าบป้าบป้าบ
สักทีไหมล่ะ
อืม
มึงอ่ะโดนสักทีไหม
มัน มันเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่างเงี้ยเอ้ย
เหี้ย ชอบความรุนแรงเหรอ
อืมเพี้ยเพี้ย
เพี้ยเพี้ยเหรอ
กดแล้วเพี้ย
กดแล้วเพี้ยเหรอ
อืม
เอ้ย
โอ้โหสองร้อยนะเพื่อนๆดูดิ
เฮ้ย เอาว่าเอาว่าเอาว่า
โอ้โห
บอกเลย
เพิ่มเบ็ดดีครับแต่เป็น
ฆ่าฆ่ากันไม่ได้ง่ายๆบอกเลย
เป็นเทคนิคของพวกเรานะฮะ ได้นะเพิ่มเบ็ดนะฮะ พอเงินเริ่มเยอะเพิ่มเบ็ด
อืม
ดูสิ
ปั้นทุนขึ้นไปเพื่อนๆเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วกลิ่นตุตุกลิ่นตุตุ ไม่ใช่มึงตดใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเค
ไอเวน เกมกินตุเกม
อ๋อโอเคกลิ่นตุตุของเกมละ
อืม โอ๊ยปวดขี้ว่ะ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่ครับ
เฮียก็ว่าเมื่อกี้ใช่แล้วแหละ
โอเค ไปต่อนะ
สนใจเกมมันหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย ยาวอ่ะยาวอ่ะ
อย่าเหยาบ่อยดี
สายขยมเหรอ
อืม กดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน
เราไม่ต้องเสียดายอยู่แล้วไง เพราะว่าตอนนี้เรากำไรอยู่
ๆอ่ากำไรอยู่ยี่สิบบาท
ของดี ขอ scatter สักรอบหนึ่งนะอุ้ย
ของ ของเออได้อยู่นะโอ้สี่สิบบาท
อืมมันต้องคูณไปก่อนมันต้องคูณไปก่อนเนี่ย
โอ้โห เอาดิเอาดิ
มันต้องคูณไปก่อน
เอาดิขึ้นสี่ร้อยแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยเอาวะ
เออ ธรรมดาที่ไหนอะ ธรรมดาที่ไหนอะ
เพิ่มเบ็ดดิครับ
จัดดิครับ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
จัดให้ตามคำขอปะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเบรกแตกมาอีกมาอีก scatter scatter โอ้ยไม่ลงมา scatter หน่อย
มา
เฮ้ย โอ้
โอ้โห ไอเวนเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลอก
เหี้ย
หืม
ฉุนเฉียวอะฉุนเฉียวอะ
อืม อย่าห้ามดิอย่าห้าม
ของยังดีอยู่
ยังได้อยู่นะเพื่อนๆยังได้อยู่
ไม่ยอมแพ้ง่ายหรอก เราต้องเอาชนะมันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าไปยอมแพ้มัน
ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะเพื่อนๆ
อืม แต่ถ้าลิงถึงลูกท้อ
นึกถึงเรานะครับ เฮียอะไรเนี่ย
เออมึงไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย กูยังสตันเลยคิดดูแล้วกัน
โอเค
มาดิครับ มาดิครับ ขอฟรีสปินสักรอบนึงไป จริงๆไม่ขออะไรเยอะ รอบเดียวรู้เรื่องรู้เฟืองกันไปเลย
รู้เฟืองอ่ะ
เออ รู้เฟืองไปเลย
รู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องลั่นนะครับเพื่อนๆ
เฮ้ย
โอ้โหดูตอนนี้ เหลือร้อยเก้าสิบหกบาท
แม่งเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหเบรกแตกเอ้ยยังได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่
เบรกแตกอีกแล้ว เอ้ย
เอา
มาว่ะมาว่ะ
เอาวะ โอ้โห
นี่
รอมะเขืออะไรล่ะครับกดสิบการหมุนฟรี
แนะนำว่าให้เลือกอันนี้นะ อันนี้คือผม
คือดือคือดือ
เออ คือดีอ่ะ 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 นี่ต้องมานั่งแปลอีกเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
คือดือนะเพื่อนๆคือดือ
เออ มันคือดีอ่ะ
โอเค ดูซิดูซิ
ดูซิเบิ่มเบิ่มไหม วันนี้มันจะเบิ่มไหม
เบิ่มเบิ่มคือลือแม่โอ้โห
เบิ่มเบิ่มไหมคูณเก้า โอ้โห
ตอนนี้คือกำไรแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ยคุณยี่สิบ
ไปแล้ว
โอ้โหไม่ออก
อืม
ไม่งั้นนะเบิ่มเบิ่มคือดือ
เออ
โ
มาดิอุ้ย
โอ้โหไม่ฟรี
เสียดายนะน่ะเสียดายนะ
เฮ้ยอย่าไหลดิครับ
เอ้ย
โอ้ย
มาดีมาดี
มาอีกไหม
มาดี
มาอีกไหม มาอีกไหมโอ้โห
โอ้แถวบ้านเธอมีอีกไหมอ่ะ
พันหนึ่งแล้วเพื่อนแปดสิบบาท
เออ
โอ้โหทุนแปดสิบ
ของจริงจัดให้
เอาดิ โอ้โหเป็นไงอะเทคนิค เบ็ดต่ำนะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่เทคนิคเบ็ดต่ำเทคนิคทุนต่ำนะฮะ
ป๋าเอลหัวหมุนอ่ะ <laughs> เบ็ดต่ำเลยนะว่า พูดผิดพูดถอกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> พูดถ่วก
เออ
ก็โอเคก็พอดีกว่าโอ้กำไรเยอะแล้วนะก็ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอ้
ก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆเยอะแยะมากมายฝากติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ย สวัสดีครับผม